ฮัลโหลครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Untitled Goose Game นะครับ ตอนนี้เราอยู่กัน part ที่ 2 แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวนะแล้วมันมาเริ่มตรงนี้เหรอเนี่ย เดี๋ยวเราวิลเลียมหายไปไหนวะเนี่ย ไม่ วิลเลียมบ้าจริง วิลเลียมหายครับ หาวิลเลียมไม่เจอ โอ้นึกว่าโหลด save แล้วมันจะกลับมาให้ที่เดิม <laughs> คืออะไรนะครับมาดูกันว่าฉากนี้เราต้องทำอะไรบ้าง โหอะไรวะเนี่ยโคตรเยอะ มาเลย นี่คือ <laughs> The Boy ที่เราจะต้องป่วนเขาใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดี พี่เป็นยังไงบ้างพี่เจอหาโอ้ยโอ้ย <laughs> พี่อย่าเตะ อ๋อนี่มาเล่นบอล เลยบอกเลยผมก็เล่นบอลเก่งเหมือนกันนะ อยากเห็นผมโอ้ยโอ้ย พี่ใจเย็น ขาผมสั้นหนูเลี้ยงหนีไม่ได้ ฮะนี่พี่ส่งมาเลย ส่งมาครับเดี๋ยวผมจะเล่นบอลกับพี่ให้ดูนะครับ พี่ไม่เคยเห็นซะแล้วว่าเป็ดเตะบอลเก่งขนาดไหน บอกเลยผมเลี้ยงผักกาดนี่ เข้าโต๊ะปิกนิกมาได้แล้วนี่ดูโชว์เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ผมโชว์ให้พี่ดูเลย นะครับ พี่เอาตรงไหนเอาตรงไหนดี เอาตรงไหนครับ นี่ดูเป็ดเลี้ยงเอา <laughs> วิ่งข้าม เอ้า อะไรเนี่ยไม่สนใจเลยเหรอพี่ห่านเตะบอลอยู่ขนาดนี้พี่ไม่สนใจเลยเหรอครับนี่นี่พี่มาเล่นบอลกันดีกว่า เล่นบอลโอ้ยโอ้ย โอ้พี่ห่วงด้วยเนี่ย โอ้ยพี่ห่วงขนาดนี้ โอ้โหเราไม่เตะคนเดียวอ๋อพี่อยากเล่นเครื่องบินใช่ไหมล่ะครับได้พี่นี่ มาเล่นของเล่นโอ้ย โอ้พี่ไม่ปล่อยให้ผมเล่นเลยนะครับพี่ไม่ปล่อยเลยนี่แน่ <laughs> เฮ้ยเขา อะไรพี่ อะไรพี่พี่กลัวหากันเหรอ มาเลย มาเลย วิ่งเลย พี่ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง พี่ครับ เป็นไงบ้าง พี่โทรไปหาใคร <laughs> นี่พี่เอาพี่โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไร อะไรครับ นี่ร้านอะไรวะ <laughs> มันเป็นร้านขายทีวีครับ เราทำอะไรได้บ้างสวิตช์ <laughs> กลางปีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ คนที่นี่เขาใจร้ายกับห่านจัง ว่าจะเป็นห่านที่น่ารักขนาดนี้ทำไมทุกคนใจร้ายกับผมได้ ต้องเลยพี่นี่ <laughs> กลัวห่านกันเหรอ กลัวห่านใช่ไหมเยี่ยมเลยพี่ มาพี่มาเล่นวิ่งไล่จับกันก็ได้นะครับ มาชวนเล่นบอลดีๆไม่ชวนมาเล่นวิ่งไล่จับกันมาเลย <laughs> เอาเชือกรองเท้า <laughs> พี่เขาล่วงเลย นะครับพี่ ผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อยก่อน เอออะไรวะเอ้ย โอ้ป้า ผมแค่มาเดินเล่นเฉยๆทำไมป้าใจร้ายกับผมขนาดนี้ เนี่ยผมแค่อยากมาเดินช้อปปิ้งร้านป้า ผมแค่เดินอยากมาเดินช้อปปิ้งร้านป้าเฉยๆเดี๋ยวป้าใจเย็นๆอย่า โอ้โหทำไมคนที่นี่เขาใจร้ายกันครับ ทำไมคนที่นี่ใจร้ายจังครับทุกคนมา ทำไง นี่แหละ ผมอุตส่าห์ชวนพี่เล่นดีๆ โอ้ยผมเอาจริง แย่งของเขามาบ้างเลยไม่ต้อง โอ้ยโอ้ยติดอะไร อย่าป้าวางไว้ลง โอ้ อะไรครับพี่ อะไร ผมอยากเล่นกับพี่อ่ะ ไม่แบ่งผมเล่นเลยนะ ไม่แบ่งของเล่นผมเลยนะโอ้ยมีผักด้วย <laughs> มีผักด้วยไม่ต้องเลยพี่ พี่ไม่รู้ซะแล้วว่าเวลาผมเอาจริงมันน่ากลัวขนาดไหน รู้ไหมว่าที่พี่อยู่กันสงบสุขได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยเพราะผมกินจระเข้ในบึงไปหมดแล้วยังไงล่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้พี่ เอาใช่ไหมพี่ มาอีแน่อีแน่อีแน่ <laughs> มาพี่ มาเลยครับ ผมขอแว่นพี่แล้วกันนะ ผมขอแว่นพี่แล้วกันนะแบบนี้ มาเลยเราต้องทำไงครับเราต้องทำให้เขา <laughs> ใส่แว่นผิดอันใช่ไหม ได้เลยครับผมจะตั้งชื่อให้แว่นของพี่ใหม่นะครับแว่นอันนี้มันเป็นเพื่อนของผมแล้วครับ แล้วผมจะเรียกแว่นนี้ว่า น้องสมิธ <laughs> โอเคครับสมิธนายลอยตรงนี้นะ นายลอยตรงนี้โอเค นะครับ เฮ้ยมีอะไรด้วยวะเนี่ย มีเป็น อะไรวะวอกกี้ทอกกี้ครับ เราเล่นอะไรกับมันได้ไหม <laughs> โอ้ครับเราสามารถใช้วอกกี้ทอกกี้ได้ครับ เยี่ยมเลยครับอย่างนี้ มาสมิธนายมีอะไรในโทรหาเราเลยนะเข้าใจ นี่เรามีวอกกี้ทอกกี้ให้อันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะใช้วอกกี้ทอกกี้อันนี้นะครับ มีอะไรโทรมาเลยนะสมิธนะครับมีอะไรโทรมา ยังไงครับ เราต้องไปหาแว่นมาเปลี่ยนให้เขานะเราต้องหาแว่นมาเปลี่ยนให้พี่เขาครับเดี๋ยว พี่เขาจะได้ ใส่แว่นผิดอัน โอเคเราจะ นั่นไงมีแว่นอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องเลยป้า ไม่ต้องเลยป้าผมแค่จะยืมแว่นพี่ป้านิดเดียว โอ้ป้า ป้านี่ถือไม้กวาดเดินว่าเล่นผมว่าเราต้องทำอะไรกับไม้กวาดอันนั้นก่อน <laughs> ผมว่าเราต้องทำอะไรกับไม้กวาดอันนี้ก่อนแน่นอนเลยครับ งั้นเราไม่สามารถเข้าไปได้ มา ป้ายังไง จะทำยังไงครับ เดี๋ยวรอว่าป้าเขาวางไม้กวาดนั่นไง เยี่ยมเลยขอไม้กวาดละ เอาไม้กวาดมาเลยนะ ไม่ต้องเลยของอันตรายอย่างนี้มีไม่ได้ มีไม่ได้เอ้ย <laughs> มีไม่ได้ป้าอย่า <laughs> อ้าว <laughs> ไม้กวาดหลุดเดี๋ยว อย่าป้า เอาเลยป้าเอาอันนั้นไปก็ได้ผมขออันนี้ก็ได้ ไม่ต้อง นี่แหละ อึ๊บ <laughs> ป้าเอาอันนั้นไปก็ได้ครับผมเอาอันนี้ ผมเอาอันนี้เอง ป้าจะมีแต่แปรงแล้วใช้ได้ก็เอาเลยครับ ผมเอาอันนี้ไปซ่อนก่อนนะมันไม่ปลอดภัยครับโอเค <laughs> เอามาซ่อน มาซ่อน โอเค วาง แอบแอบไว้เลย <laughs> ขวางหน้ารถ ขวางหน้ารถ โอเคครับเรียบร้อยครับ ยังไงพี่เครื่องหาแว่นไม่เจอกันเหรอผมเอาเครื่องบินพี่ไปด้วยแล้วกันนะ ไม่ต้องเลยพี่ ผมอุตส่าห์ขอพี่เล่นดีๆพี่ก็ไม่ยอม ต้องให้ผมใช้ไม้แข็ง อะไรป้าไม่มีแล้วไม่มี โอ๊ยอะไรวะ นี่แปลง แปลงอยู่นี่ โอเคครับป้าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเอาไปที่ช่วยทิ้งให้นะครับ ไม่ได้ป้าของแบบนี้มันจะ ถือของอย่างนี้มันไม่ปลอดภัยครับ ของอย่างนี้ไม่ปลอดภัยเลยนะป้า <laughs> ไปครับทุกคน อ้าว โอ้แล้วป้าเขา เอาเครื่องบินมาวางไว้อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวป้า ไม่ค่อยเลยนะ อะไรป้าผมไม่อยู่ ไม่มี ไม่มี โอ๊ย ไม่เนียน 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 นะครับเราต้องย่องไปเอาแว่นนะครับ เราต้องย่องไปเอาแว่น ไปให้คุณพี่เขาใส่ เครื่องบินมาอยู่ตรงนี้แล้วมันจะเป็นไงวะ เอาแว่นละเอาแว่นละ นะครับ มาพี่ผมได้แว่นมาให้พี่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแต่ ผมคิดว่าแว่นอันนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับคุณพี่ก็ได้นะครับ คุณพี่ต้องใส่แว่นสีแดง แจ่มแจ้งเจิดจ้าพี่จะใส่แว่นแบบธรรมดาอย่างนี้ดูไม่เหมาะนะครับคนคูลๆอย่างพี่มันต้องใส่แว่นคูลๆอยู่แล้วเอาแว่นละ ไปละ <laughs> ไม่มีป้าไม่มี ไม่มีว่าจำผิดเฉยๆ นะครับพี่ผมหาแว่นมาให้พี่ได้แล้ว <laughs> นี่ไงดูเข้ากับเชือกรองเท้าของพี่สุดๆเป็นไงล่ะ นี่ครับเข้ากับเชือกรองเท้าสุดๆนะพี่ อะไร <laughs> อะไรพี่ ไม่ต้องพี่ อยู่ความคูล <laughs> หน้าจุ่มกับน้ำเลย <laughs> โอ้พี่ครับ บอกเลยพี่ ที่พี่เป็นอย่างนี้เพราะพี่มาใจร้ายกับห่านสุดแสนน่ารักอย่างผมยังไงล่ะ <laughs> โอเคครับเราต้องทำอะไรต่อครับ เราทำอันนี้เรียบร้อยแล้วต้องทำให้คนมาซื้อของนะครับแล้วก็ go shopping นะครับ เยี่ยมเราหาของไปใส่ตะกร้าแล้วกันนะครับ นี่ใช่ไหม เนี่ยป้าผมครั้งนี้ผมจะมาช้อปปิ้ง ผมจะมาช้อปปิ้งกับร้านของป้าเองนี่ผมมีตะกร้า เอาอะไรมาใส่บ้างนะมี โอ้ยโอ้ยป้า <laughs> เดี๋ยว อย่า มีแปรงสีฟันแล้วมีกระดาษแล้วก็มี hairbrush แปรงหวีผมอาหารกระป๋อง ได้เลยมา นั่นไง hairbrush เห็นแล้ว เดี๋ยวป้าแล้วทำไมป้ามองเห็นอะไรง่ายขนาดนี้เนี่ย แอบเข้าจากข้างหลังก็ได้ นี่ ย่องเอา hairbrush เยี่ยมได้ hairbrush ได้ <laughs> hairbrush มาแล้วนี่ไง แว่นยังอยู่ตรงนี้อยู่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราหาเพื่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาเพื่อนให้สมิธแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสมิธอยู่คนเดียวเขาจะเหงาครับ โน่ <laughs> เป็นไงแบบมีคนสองคนนะครับหายตัวไป <laughs> มีคนสองคนหายตัวไปอย่างกระทันหันนะครับระหว่างคุยวอกกี้ทอกกี้ <laughs> ได้ปะ ได้ ฉากนี้จัดได้นะครับโอ้เป็นไงล่ะเดี๋ยวเราหาวิทยุอีกอัน <laughs> การสร้างสถานการณ์จริงๆเลยนะครับ เมืองนี้นอกจากจะมี คนตรอมใจไปปิกนิกและตรอมใจก็ยังจะมี มนุษย์ล่องหนด้วย <laughs> มาเลย ยังไง นี่ เนียนไหม บอกนั้นเนียนเนียนสุดๆอะไรจะเนียนขนาดนี้ ไงวะเนี่ย อีกนิดเดียววางยังไม่สวย วางยากจังวะ ฟึบน่า โอเคครับอย่างนี้เรียกได้ว่าแจ่มแจ้งสุดๆ โอ้โหโคตรเป๊ะเราจะเป๊ะขนาดนั้นมาเลยครับ เราปล่อยให้สมิธเขาคุยกับเพื่อนของเขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อใส่ตะกร้า นี่ไงเยี่ยมเยี่ยมจัดๆ อะไรต่อครับเป็นแปรงสีฟันกับอาหารกระป๋อง อาหารกระป๋องรอป้าเขาดูตรงนั้นไปเอาอาหารกระป๋องมาละ <laughs> เยี่ยมมาเลย มาเลยครับ มาเลย <laughs> เฮ้ยป้า อย่า โอ้ยผมยังช้อปปิ้งไม่เสร็จเลย โอ้ป้า รีบเอาออกมาก่อนเลย <laughs> ป้าเดี๋ยว ผมยังช้อปปิ้งไม่เสร็จ ป้า อย่าพึ่ง <laughs> แล้วป้าเดิน มาแบบอย่าง จิตใจมุ่งมั่น <laughs> ทำไมป้าดูมี determination อะไรขนาดนั้นโอ้อะไรวะเนี่ยต้องมานั่งช้อปปิ้งใหม่ป้าเอ้ย ไม่ต้องเลยป้า ไม่ต้อง ไม่ต้องครับป้า เราต้อง distract ป้าก่อนนะครับอ๋อนี่มีผักด้วยนะเอาผักไปก่อน <laughs> ผักผลไม้ ช้อปปิ้งผักผลไม้ก็ได้นะครับ มา จัดไป โอ้ตะกร้าอยู่โคตรไกล ครับมาเลยตะกร้าเยี่ยม เยี่ยมจัดๆมาเราเอาตะกร้ามาไว้ใกล้ๆหน่อย หนักก็หนัก มาแต่เราเป็นห่านสตรองอยู่แล้วนะครับเราจะ ไม่ต้องกังวลอะไรกับ แบบนี้ มากูได้ผักมาแล้วกูเอาส้มด้วย ไม่ต้องป้า ป้ามองไม่เห็นหรอก คนแก่เขา สายตาไม่ดี ตอนนี้ได้ผักกับ ส้มมาแล้วเอาแครอทมาด้วยเลยแล้วกัน เอาแครอทมาด้วยเลยแล้วกันนะเยี่ยม เยี่ยมสุดๆมาครับ บอกเลย หมดร้าน ป้าน่าจะดีใจที่สินค้าของป้าขายออก เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง สมิธใน ตรงนี้น่าจะปลอดภัยใช่ไหม ครับ โอเคครับ ถ้านายเจอป้านายบอกว่า ไม่เห็นเราโอเคนะมาครับตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วเราได้ อะไรวะเนี่ยแตงกวาเหรอ หยิบแตงกวามาใช่ไหมเนี่ย โอเคครับช้อปปิ้งนะครับแตงกวา มาเลย บอกเลยครับผมนี่ การเลือกวัตถุดิบ นี่เป็นอะไรที่ผมเชี่ยวชาญ อะไรอีกเนี่ยป้า ป้าครับทำไมป้า อะไรขนาดนั้น ไม่ต้องป้า ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย โอ้โห ป้าเขาเห็นไอ้ป้าเขาเห็นใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องเลยนะ โอ้โหเห็นหมดเลย ไม่ต้องป้า อย่า ผมอุตส่าห์ช้อปปิ้ง มาจริงเราต้องย้ายถิ่นฐานแล้ว ย้ายถิ่นฐานแล้วแบบนี้ไม่งั้นแย่แน่ๆเอ้ยติดอะไรเนี่ย แย่แน่ๆโอ้ยติดอะไร ป้าเดี๋ยวโอ้โหป้า <laughs> ป้าหยิบของจากรถเข็นคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ป้าครับป้าหยิบของจากรถเข็นคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้มันไม่มีมารยาทเลยนะครับนอกจากป้าจะปฏิเสธห่านแสนน่ารักอย่างผมแล้วป้ายังหยิบของออกจากตะกร้ารถเข็นของผมอีกไม่ต้องครับป้า ของในรถเข็นมันเป็นของของผมเข้าใจ ผมต้องเอาไปจ่ายตังค์ เดี๋ยวผมก็ไปจ่ายตังค์กับป้าเนี่ยโอ้โหป้า <laughs> ป้าครับป้าเอาไปหมดเลยป้าไม่เห็นใจห่าน ขาสั้นๆอย่างผมเลย ต้องไปเอาใหม่ บ้าจริง มองอะไรป้าไม่ต้องครับ นี่แหละ ถอดปลั๊กก่อนหยิบ <laughs> ไว้หมดปวด โอเคว่า ผมไม่อยากทำอย่างนี้แต่พอดีผมจำเป็นจะต้องทำภารกิจให้เสร็จผมแค่ต้อง distract ป้าออกไปมาเลยครับไม่ต้องป้า มา ป้าจะเก็บของเสร็จ ป้าจะเก็บของเสร็จผมก็จัดการไปไกลแล้ว เยี่ยม ทีละอย่าง เรียบร้อยนะครับ ห่านตัวนี้ช้อปปิ้งก็ได้นะครับ ทำสวนก็ได้ ห่านโคตรมีประโยชน์ ไม่ต้องป้าไม่ต้อง ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยป้ามองไม่เห็นหรอก เดินชิดขอบนี่แหละ โอเค ให้ป้าเขาไป ดูผักผลไม้ของเขา เราหยิบแปรงละไปละ เยี่ยมเยี่ยมเนียนจัดจัด อะไรมันจะเนียนได้ขนาดนี้ อะไรครับ วาง โอเคเหลืออะไรอีก ผักใช่ไหม โอเคครับเราใช้จังหวะนี้ distract ป้าเขาก่อน distract เยี่ยมทางนี้ทางนี้เลยมาเร็วเร็ว ฟาบ ไม่ต้องครับป้า ป้าเก็บของไปนั่นแหละ เก็บของไปเลย ป้ายังมีของอีกใช่ฮะ เยี่ยมเป็นอย่างที่ สมองของห่านอย่างผมได้วางแผนเอาไว้ ตอนนี้ป้าก็เปรียบเสมือนไข่ห่านในกำมือ จะบีบก็แตกจะคายก็ไม่แตก พูดอะไรวะเนี่ย อะไรครับพี่หาเครื่องบินกันเหรอ เครื่องบินป้าผมเห็นป้าเขาเอาไว้อยู่ตรงกับของเล่นของป้าเขาแล้วนั่นน่ะ <laughs> ป้าเขาจิกเครื่องบินไปแล้ว ครับ โอเค หาแปลงก่อนนะแปลงอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีแปลงครับทุกคนทำไมผมมองหาแปลงไม่เจอ อย่าบอกนะว่าไอ้แปลง <laughs> แปลงอันเนี้ยแปลงอันนี้อะนะใช่เหรอใช่เหรอวะอ๋อไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเป็นแปรงสีฟัน แปรงสีฟันไม่ใช่แปรงอันนี้ โอเคครับลองหาแปรงสีฟันดูก่อนแล้วกันนะครับ ฮัลโหลสมิธนาย เห็นแปรงสีฟันแถวนี้หรือเปล่า แล้วเพื่อนของนายล่ะ เห็นแปรงสีฟันแถวนี้ไหมเราหาแปรงสีฟันแถวนี้ไม่เจอเลยมันคืออะไรวะเนี่ย มีคาบได้ ตรงนี้คาบได้ถังขยะ เดี๋ยวเรา อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเนี่ยจริงปะเนี่ย เดี๋ยวนี้มันแปลงทิ้งแล้วใช้ได้เหรอ นะครับทุกคน เราช้อปปิ้งกับแปลงใช้แล้วก็ได้ มา <laughs> จริงด้วย จริงด้วยวะเนี่ยอะไรวะคืออะไรโอเคครับป้านะครับผมพร้อมจ่ายเงิน โหโคตรหนัก <laughs> โคตรหนักขาห่านนี่สั่นเลย <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวครับเราไม่สามารถ แบกมันไปจ่ายตังค์ได้ป้า จริงๆผมอยากจะจ่ายตังค์แล้ว <laughs> แต่มันไม่ไหวครับ มันหนักไปสำหรับห่าน มันหนักเกินไปสำหรับห่านโอ้มี achievement อันใหม่ขึ้นมาครับ โห อะไรวะเนี่ยต้องขังป้าไว้ในโรงเก็บของ ขังป้าไว้ในโรงเก็บของ เนี่ยนะโอ้โรงเก็บของ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหป้า ทำไมป้าทำแบบนี้ ป้าขึ้นป้ายแบบนี้ไม่ได้นะครับป้าขึ้นป้ายแบบนี้ไม่ได้ ผมออกจะเป็นห่านที่นิสัยดี ที่ผมจะเอาไปจ่ายตังค์อยู่แล้วผมไม่ได้ขโมยของป้าซะหน่อย ป้าครับที่ผมขโมยไปก็มีแค่ไอ้ไม้กวาดอันเดียวเองที่ป้าเอามาไล่ฟาดผม นี่อะไรไม่ได้ช็อก ก่อนนะป้าทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะป้าไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเลยป้า ไม่ต้องเลยไม่ต้อง เราสามารถไล่ป้าได้ไหม ป้าช่วยไปเข้าโรงรถให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> โอ้ย โหป้าเขาไม่กลัว ป้าเขาไม่กลัวเราเลยนะครับ ป้านี่เรียกว่าวิ่งเข้าใส่อย่างเดียว ทุกคนครับผมนึกอะไรออกแล้ว <laughs> ผมลอง ให้พี่เขาวิ่งเข้าโรงรถด้วย <laughs> ไปพี่วิ่งเข้าโรงรถ ไปครับพี่ลองดู เลยครับ โรงรถมันน่าสนุกจะตายพี่ นี่ไงเยี่ยมครับปิดประตู <laughs> ไม่ได้เหรอ โอ้แย่เลยนะครับเอา <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้มันของของผมนะครับ
ไม่ใช่จ้ะนี่มันของป้าต่างหาก
เดี๋ยวป้า <laughs> ทำอย่างนี้เลยเหรอ ป้าเก็บอันนั้นได้นะครับผมว่าป้าเก็บอันนั้นได้ มันไม่ใช่ของป้าไม่ใช่เหรอ <laughs> โหพี่โคตรน่าสงสารคืออะไรวะเนี่ยป้าครับทำไมป้า เด็ดขาดได้อะไรขนาดนั้น มาเลยป้า บอกว่าป้าจะต้องรับชะตากรรมแล้วล่ะนะป้าทำบาปกับเป็ดไว้เยอะ นะครับทำบาปกับห่านไว้เยอะ ป้าจะต้อง ถูกขัง <laughs> อยู่ในโรงรถ เยี่ยม มาเลย นี่แน่ <laughs> อะไรครับป้าจงสำนึกผิดอยู่ในนั้นไปนั้นเลยครับ สำนึกผิดไว้ เยี่ยมเลย ป้าไม่ต้องครับ ป้า อยู่ในนั้นไปนะครับป้าไม่ต้องที่จะมา อ้าว <laughs> โอ้ป้า ทำไมป้าสตรองอะไรขนาดนี้ ทำไมป้าสตรองอะไรขนาดนี้นี่ผมจะไม่สามารถทำอะไรป้าได้เลยใช่ไหม แล้วทำไมป้าไม่หยิบช็อกออกมาด้วยครับ มาเลยผมขังป้าอีกรอบเลย มาป้าไม่ต้องครับ ป้าจะไม่ได้ออกมาอย่างสงบสุขแน่นอน จะไม่ออกมาอย่างสงบสุขแน่นอน ขัง อึบ นี่แหละ ไม่ต้องป้ามาไม่ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง อึบ ไม่ต้องเลยป้านิสัยไม่ดีนี่ <laughs> ขวางเลย ขวางไว้เลย ไม่ต้องครับป้านิสัยไม่ดีครับ ป้ามาเขียนภาพอย่างนี้กับห่านแสนน่ารักแล้วก็ป้าไปขโมยของเด็กของพี่ของคนนั้นเข้ามาอีกไม่ไหวเลยนะป้าสำนึกผิดอยู่ในนั้นไปนั่นแหละดีแล้ว โอเคครับ ไปกันเถอะ คุณสมิธ เราไปกันฉากกันต่อไปดีกว่า ปิดประตูให้ด้วยป้าอยู่ในนั้นไปครับไม่ต้องป้าไม่ต้องออกมา <laughs> โอเคครับเอาเป็นว่าใน Untitled Goose Game part นี้ก็อาจจะขอจบไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับแล้วพบกับผม SquareRoote ได้ใหม่นะครับกับห่านตัวนี้กันต่อนะว่าเขาจะไปทำอะไรต่อไปนะครับ <laughs> แล้ว ในครั้งหน้าสมิธจะยังอยู่กับเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ <laughs> โอเคขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้าไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับผม SquareRoote ในวิดีโอข้างหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย